การทำงานของเซลล์ประสาท
สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/6จะมานำเสนอเรื่อง การอธิบายการทำงานของเซลล์ประสาท โดยมีสมาชิกในกลุ่มดังนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิรนันท์วิเศษสมบัติเลขที่ 5 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิชยาเมธาเลขที่ 8 ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรรณรัตน์เลขที่ 3 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปีดาสุวรรณเลขที่ 25 ค่ะ
ในร่างกายของคนเรามีเซลล์ประสาทจำนวนมาก ส่วนใหญ่จะทำหน้าที่เกี่ยวกับการรับรู้และการตอบสนอง แต่ละเซลล์จะมีการเชื่อมโยงกับเซลล์ประสาทอื่นอีกเป็นพันๆเซลล์ ซึ่งเซลล์ประสาทจะมีส่วนประกอบคือ ตัวเซลล์หรือ cell body และเส้นใยประสาทหรือ nerve fiber ภายในตัวเซลล์จะประกอบด้วยนิวเคลียส ไซโทพลาซึม และออร์แกเนลล์ต่างๆ ส่วนเส้นใยประสาทจะประกอบด้วยเดนไดรต์ เอ็กซอน เยื่อไมอีลินหรือไมอีลินชีท เซลล์ชวาน โนดออฟเรนเวียร์ และเอ็กซอนเทอร์มินอล ในร่างกายของ
ช่องโปรตีนที่ไม่มีประตูเปิดปิด หรือ Ungated Channel ทำให้ไอออนแพร่เข้าออกได้ตลอด โดยไม่มีสิ่งเร้ามากระตุ้น ช่องโปรตีนที่มีประตูเปิดปิด หรือ Gated Channel มีประตูควบคุมการเข้าออกของสาร เปิดปิดประตูตามกระตุ้นที่จำเพาะ แบ่งเป็น 3 ประเภทคือ 1. Ligand Gated Channel เปิดช่องเมื่อมีสารเคมีมากระตุ้น 2. Mechanically Gated Channel เปิดช่องเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงเชิงกลมากระตุ้น 3. Voltage Gated Channel เปิดช่องเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงศักย์ไฟฟ้าที่เยื่อหุ้มเซลล์มากระตุ้น โดยจะขอยกตัวอย่างคือ ช่องโซเดียมที่มีประตู ช่องโพแทสเซียมที่มีประตู ซึ่งสองช่องนี้เปิดช่องเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงศักย์ไฟฟ้าที่เยื่อหุ้มเซลล์
อันนี้นะคะคือช่องโซเดียมที่มีประตูค่ะ อันนี้คือช่องโพแทสเซียมที่มีประตู สองช่องนี้เปิดช่องเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงศักย์ไฟฟ้าที่มีเยื่อหุ้มเซลล์ ภายในนะคะจะมี K โพแทสเซียมสูงกว่าภายนอก 30 เท่า ภายนอกจะมี Na โซเดียมสูงกว่าภายใน 10 เท่าค่ะ เซลล์ประสาทนะคะจะพยายามรักษาสภาพให้ภายนอกมีประจุเป็นบวกค่ะ และภายในมีประจุเป็นลบค่ะ ภาวะปกตินะคะที่ไม่มีสิ่งเร้าไปกระตุ้นเซลล์ประสาท โดยระยะนี้มีความต่างศักย์ไฟฟ้าลบ 70 มิลลิโวลต์ เรียกว่าศักย์ไฟฟ้าเยื่อเซลล์ระยะพัก หรือ resting membrane potential ระยะนี้จะไม่มีการส่งกระแสประสาทขึ้นค่ะ ภาวะระยะพักนะคะ ช่องโปรตีนที่ไม่มีประตู หรือว่าเรียกว่า ungated channel ค่ะ มีอยู่ 3 ประตูค่ะ ทำให้นะคะมีการแพร่ K โพแทสเซียมผ่านช่องที่ไม่มีประตูปิดอยู่ค่ะ และมีการแพร่ของโซเดียมไหลเข้ามาผ่านช่องที่ไม่มีประตูค่ะ มีปริมาณน้อย โซเดียมโพแทสเซียมปั๊มโดยมีการนำโซเดียมออกไปข้างนอก 3 ไอออน และมีการนำ K โพแทสเซียมเข้ามา 2 ไอออน มีการใช้พลังงาน ATP ด้วยค่ะ ดูจากกราฟนะคะ ระยะพักจะมีศักย์ไฟฟ้าเยื่อเซลล์อยู่คงที่ลบ70 มิลลิโวลต์ เมื่อมีสิ่งเร้ามากระตุ้นทำให้ช่องโซเดียมที่มีประตูเปิดออก ทำให้เกิดการแพร่ของโซเดียมเข้ามา ส่งผลให้ความต่างศักย์ไฟฟ้ามีค่าลดลงเรื่อยๆ ถึงระดับที่เรียกว่า เทรชโฮลด์ ยิ่งเหนี่ยวนำทำให้ช่องโซเดียมที่มีประตูที่อยู่ใกล้เคียงกันเปิดออก ทำให้โซเดียมไหลเข้ามา จากความต่างศักย์ไฟฟ้าลบ70กลายเป็นบวกมากขึ้น เรียกระยะนี้ว่า depolarization ค่ะ เมื่อเวลาผ่านไปช่องโพแทสเซียมที่มีประตูถูกปิดลง แต่เยื่อเซลล์ประสาทยังเกิดโซเดียมโพแทสเซียมปั๊มไหลออกตลอดเวลา ทำให้มีการไหลออกของ K โพแทสเซียมออกข้างนอก
อย่างไรก็ตาม ช่องโพแทสเซียมที่มีประตู เมื่อเปิดแล้วจะทำการปิดได้ช้ากว่าช่องโซเดียมที่มีประตู ทำให้โพแทสเซียมไหลออกนอกเซลล์มากเกินไป ส่งผลให้ศักย์ไฟฟ้าเยื่อเซลล์ในระยะนี้ลดต่ำลงกว่าศักย์ไฟฟ้าในระยะพัก เรียกระยะนี้ว่า Hyperpolarization หรือระยะ Undershoot ซึ่งจะเห็นว่าศักย์ไฟฟ้าเยื่อเซลล์ในระยะนี้จะลดต่ำลงกว่าที่ลบ70 มิลลิโวลต์ และเมื่อเวลาผ่านไป ช่องโพแทสเซียมที่มีประตูจะปิดลง แต่เยื่อเซลล์ประสาทยังคงมีการเกิดโซเดียมโพแทสเซียมปั๊มตลอดเวลา ทำให้มีการนำโซเดียมออกจากเซลล์ 3 ไอออน และนำโพแทสเซียมเข้ามาในเซลล์ 2 ไอออน ส่งผลให้ความต่างศักย์ไฟฟ้าของเยื่อเซลล์ประสาทกลับมาอยู่ในสภาวะปกติที่ลบ70 มิลลิโวลต์ และเซลล์ประสาทก็จะกลับมาอยู่ในระยะพักเหมือนเดิม และพร้อมที่จะถ่ายทอดกระแสประสาทได้อีกครั้ง หากมีการกระตุ้นเกิดขึ้น